สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้มาทำพู่ไหมพรมกันค่ะ ซึ่งพู่ที่จะทำเป็นตัวอย่างนะคะ จะมีขนาดเล็กนะ ก็เตรียมหลอดนะคะ ตัวนี้เราจะเตรียมไว้ 4 เซนนะคะ ใครที่อยากจะทำพู่อันใหญ่ก็อาจจะใช้หลอดดูดที่เป็นตัว ดูดชาไข่มุกก็ได้นะคะอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้คือทดลองเป็นอันเล็กก่อน ก็มีเส้นไหมพรมตัวนี้นะคะ ขนาด 4 พาย แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 นะคะ ที่จะใช้ โอเค เราก็จะมีแผ่น ที่แข็งๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องพัน ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะพันสักประมาณ 10 ใช้ 10 เส้นนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้ 5 ด้านหลัง 5 นะคะ เดี๋ยวเราจะพันไป โอเค แล้วเราก็จะเหลือด้านยาวไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ยังไม่ตัดนะ ดึงออกจากแผ่นนะคะ เราจะทำครึ่งหนึ่งนะ เราจะพับครึ่งตัวนี้นะคะ จะใช้เส้นเชือกตัวนี้นะคะ สีใหม่นี้สอดเข้าไปเพื่อที่จะดึงเส้นไหมที่เป็นตัวพู่นี้นะคะ ให้เข้าไปกับหลอดนะ จะผูกไว้ก่อนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำหลอดมานะคะ ตัวนี้นะ ใครมีเข็มก็สามารถสอดเข้าไปได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะล็อก ตัวพู่ไว้ก่อนนะคะ เอาละคราวนี้นะคะจะมีเส้นด้ายตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะ เราจะทำการ มัด ตรงช่วงกลางนี้นะคะ สอดเข็มให้โดนตัวโซ่ทุกโซ่เลยนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางหมดเลย ทุกห่วงนะคะ พูดผิด ตัวนี้นะคะ นี่นะ ดึงให้ เจ้าตัวห่วง เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยว โอเค ให้เขาอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะจำนวนที่เท่ากัน เมื่อห่วงเท่ากันแล้วนะคะ เราก็สอดเข็มเข้าไปอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะเกี่ยวเอาตัวเส้นไหมเข้ามามัดปมนะคะ โอเค แบ่งครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ เราจะทำการ ถัก ขึ้น1โซ่ แล้วก็ ถักฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ลงมาเป็น single crochet เราจะทำทั้งหมด 4 ครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้ ความยาวของเจ้าตัวซีกซ้ายซีกขวาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะทำไป 4 ครั้งนะคะ เป็น4 single crochet 2 3 4 คราวนี้เราจะทำโซ่ขึ้นไปตามแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้ความยาวของตัวห้อยนะ เป็นเส้นโซ่เท่าไหร่นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราเอาแค่ 10 แล้วกันนะ แล้วก็ลงมาในช่วงกลางตรงนี้นะคะ นะทำ C เอาใหม่แล้วกัน ทำ C ที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ทำ C ที่ตัวสุดท้ายนี้ แล้วก็ ค่อยไป ลงเป็น single crochet เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 หลังจากที่ ได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวามา อย่างละ4 single crochet แล้วนะคะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาผูกให้เป็น พู่ โอเค ตอนนี้ก็ เราก็ต้องจัดการกับเจ้าตัวหลอดก่อนนะคะ เส้นห่วงตัวนี้เราจะดึงออกมายาวๆนะคะ แล้วก็จะตัด ตัวนี้นะคะดึงออกมาหมดเลย นะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น เราจะทำการผูกตรงนี้นะด้วยการ มัดรวมกันนะคะ กี่รอบดี 10 รอบดีไหม เราต้องลองดูนะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะ ได้สักกี่รอบนะ 2นี่นะคะ เอาล่ะ เราคิดว่าประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น เราจะสอดเข็มโครเชต์ จากด้านล่าง เข้าไปด้านบนแบบนี้นะคะ ซึ่ง จะไปเกี่ยวเอาเส้นนี้นะ ลงมานะคะ เพื่อเป็นการ ล็อก ผูกนั่นเองนะคะอ่ะโอเคคราวนี้ก็ ทำการตัดนะคะ เจ้าเชือกตัวที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ตรงเนี้ย ให้เท่ากันนะคะ อันนี้เราก็จะตัดให้ตรงกับตัวปลายหลอดเลยนะคะ ถอดหลอดออกก็ได้แล้วนะคะ พู่อันเล็กๆของเรา นี่ น่าจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการทำพู่นะคะ